ผมเนี่ยโตมากับบ้านที่ปกติก็จะทานข้าวพร้อมหน้าทุกเย็น ผมก็มีความฝันว่า เมื่อไหร่ที่มีบ้านหรือว่ามีบ้านเป็นของตัวเองอ่ะ สิ่งแรกที่อยากทำก็คือโต๊ะกินข้าว ที่ให้คนมานั่ง ล้อม ล้อมวงกันแล้วก็กินข้าวไปพร้อมหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อาหารบ้านๆของครอบครัวเรานะคะ ก็จะเป็นเมนูข้าวแกงกะหรี่ค่ะ ซึ่งตอนแรกก็คือไม่รู้ว่ามันมายังไงเมนูเนี้ย แต่ว่าเรามารู้ตัวอีกทีเนี่ยเมื่อตอนที่เวลาวันสำคัญต่างๆเนี่ย วันเกิดวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามันจะมีเมนูเนี้ยอยู่บนโต๊ะเสมอ เป็นเมนูประจำสำหรับวันสำคัญนั้นๆ แล้วก็ซึ่งมันมาจากว่ามันเป็นเมนูโปรดของชื่นใจ พี่บอยเนี่ยคุณพ่อเขาอยู่ที่บ้านวันไหนเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาจะขอให้ทำข้าวแกงกะหรี่ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่เขาชอบ แล้วก็เป็นรสชาติแบบเนี้ยที่เขาชอบเลย ซึ่งพี่บอยเนี่ยจะเป็นคนทำ
คือผม จับทางได้ว่าชื่นใจอ่ะเขาชอบข้าวแกงกะหรี่เพราะการ์ตูนแล้วเขาจริงๆชื่นใจก็จะชอบของแบบเนี้ยเป็น อะไรที่ข้าวผัดอเมริกันหรืออะไรที่มันวาดรูปออกมาแล้วมันดูน่ากินอ่ะเราก็เริ่มต้นจากตรงนั้นพอทำข้าวแกงกะหรี่เหมือนในการ์ตูนบ้างเนี่ยของผมจะใส่แอปเปิลเพื่อให้มันมีรสหวานด้วยอะไรเงี้ยมีรสหวานธรรมชาติครับแอปเปิลสับชื่นใจเป็นคนชอบกินเนื้อ ก็จะใส่เนื้อสไลด์ ให้มันตุ๋นให้มันเปื่อยด้วยลงไปในน้ำแกงด้วยอะไรเงี้ย
ก็ทุกมื้อเนาะ ยกเว้นเวลาที่จะไปโรงเรียน พอเขาไปโรงเรียนเนี่ย มื้อกลางวันเราก็จะจะสคิป เพราะว่ามื้อเช้าเราเต็มที่แบบทานเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย
อยากให้ทานไม่ไม่ต้องครบสามมื้อ
<laughs> แล้วก็มาอีกทีก็คือมื้อเย็น ยกเว้นถ้าเออวันไหนพี่บอยมีงานข้างนอกก็ถึงจะไม่ได้ทานข้าวเย็นด้วยกันอะไรเงี้ย แต่ว่า ตัวพี่กับลูกๆเนี่ยจะทานข้าวด้วยกันเกือบทุกวันค่ะ
ผมเนี่ยโตมากับบ้านที่ปกติก็จะทานข้าวพร้อมหน้าทุกเย็น หรือว่าวันไหนที่ไม่มีเขาก็จะมีหม้อแกงมีอะไรมีอาหารที่ตั้งไว้ให้แบบลูกกลับมาหิวๆก็ มานั่งกินที่โต๊ะกินข้าวเนี่ย เป็นที่เป็นที่ประจำที่แบบเออ พ่อดูทีวีลูกก็นั่งกินอยู่คืออยู่ใกล้ๆรอบรอบโต๊ะกินข้าว ผมก็มีความฝันว่า เมื่อไหร่ที่มีบ้านหรือว่ามีบ้านเป็นของตัวเองอ่ะ สิ่งแรกที่อยากทำก็คือโต๊ะกินข้าว ที่ให้คนมานั่ง ล้อม ล้อมวงกันแล้วก็กินข้าวไปพร้อมหน้าอะไรอย่างเงี้ย
การกินข้าวด้วยกันเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เรา enjoy เนาะ แล้วเราก็ชอบทานของอร่อยกับคนที่เรารัก ฉะนั้นมันเป็นทุกอย่างที่อยู่ในช่วงเวลาผ่อนคลายอะมาอยู่ด้วยกันที่โต๊ะนี้อะไรเงี้ย แล้วมันก็จะเหมือนทั้งวันแต่ละคนเจออะไรมา ชื่นใจไปโรงเรียนเจออะไรวันนี้เขาเป็นยังไง เขากินข้าวกลางวันกับใคร แม่กินอะไร เขากินอะไรที่โรงเรียน หรือว่าเขาทำอะไรเรียนอะไรมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราได้มาพูดคุยกัน ตอนนี้เนี่ยเป็นชีวิตที่ เราเรียกว่าหลังจากผ่านโควิด เพราะว่าที่บ้านเนี่ยประสบ อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือว่าเป็นโควิดทางบ้าน เป็นโควิดทางบ้านที่ค่อยๆติดต่อต่อต่อกัน แล้วก็แบบใช้เวลายาวนานมากในการที่อยู่กับมันในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นวิกฤต แต่ว่าหลังจากที่เราผ่านเรื่องตรงนี้เนี่ย มันทำให้ให้เราจากที่ระวังตัวอยู่แล้วอะเราเหมือนเราใช้ชีวิตที่ระมัดระวัง แต่ว่าเราเข้าใจมันมากขึ้น มันทำให้เรามาคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ อ๋อ ไอ้โรคเนี้ยมันติดกันยังไง แล้วเพราะอะไรเราติดกัน แล้วเราก็เลยสามารถที่จะเหมือน ช่วยแชร์ประสบการณ์ตัวเราเอง หรือว่ากับคนอื่นที่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงเวลาที่เป็นโควิดเนี่ย ตอนที่เริ่มเป็นทีละคนตั้งแต่ตุ๊กตาเป็นก่อนเนี่ย คือ ตอนนั้นตอนนั้นเหมือนดึงสติกลับมาเลยว่าเฮ้ย มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราละ เออแล้วก็มีความหวั่นไหวเต็มไปหมดในใจอย่างเงี้ย แต่พอหลังจากที่ทุกๆคนเริ่มติด ผมคนสุดท้าย แต่ว่า พอทุกพอเราได้มาอยู่รวมกันอีกครั้งหนึ่งในห้องที่โรงพยาบาลแต่พร้อมหน้านะทุกอย่างมันรู้สึกว่าง่ายขึ้นทันทีพลังของครอบครัวพลังของการที่เราอยู่ด้วยกันแล้วให้กำลังใจกันอะมันทำให้แบบ เออ ปัญหานี้มันก็จะผ่านไปได้เว้ยมันมันน่าจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
คือในความเป็นครอบครัวเนี่ย คือเรายังมีโอกาสที่ได้อยู่ในทั้งสองสถานะ ในการที่ดูแลครอบครัว คือพอเราโตขึ้นเราตรงนี้เราดูแลครอบครัว คือดูแลพ่อแม่ และเราเป็นมีครอบครัวเราเองที่เราสร้างอยู่เนี่ย คือเราอยู่ในบทบาทแม่ ฉะนั้นเราได้อยู่ทั้งสองบทบาท ซึ่ง ซึ่งมันมีทั้งส่วนที่เหมือนและต่างกันอะไรอย่างเงี้ย เออ มันทำให้ ให้เราได้รู้ว่าเวลาที่เราผ่านเรื่องดีเรื่องร้ายหรืออะไรก็ตามเนี่ย สถาบันครอบครัวเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากต่อจิตใจต่อการที่เราจะตัดสินใจอะไรสักอย่าง เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราคนเดียว ดีที่ว่าในการดูแลทั้งครอบครัวที่เราเป็นลูกเนี่ยเรามีพี่น้องเหมือนกัน เรามีพี่น้องมี ได้ช่วยเหลือได้ดูแลซึ่งกันและกันซึ่งทั้งสองครอบครัวที่เราอยู่ในทั้งสองสถานะเนี่ยมันทำให้เราเอ้ยเออเราสามารถที่จะเป็นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในตัวคนเดียวกันได้มันการมีลูกเล็กๆเนี่ยเขาเขาทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในตัวเราตลอดเนี่ยตอนนี้มันอายุเท่าๆชื่นใจที่เขาก็เหมือนมีเพื่อนเล่นอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
มันเป็นความหมายที่มัน จริงๆอธิบายสั้นๆหรืออธิบายด้วยคำพูดมันอาจจะยาก
น้ำตาไหลนะ
แต่ถ้าให้พูดสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า ครอบครัวเนี่ยมันเหมือนกับ กำลังใจที่เราจับต้องได้อะ มันคือแบบ เราพร้อมที่จะทำเรื่องต่างๆเมื่อเรารู้ว่า เราทำเพื่อใครอยู่ เออ อะไรแบบเนี้ย
เราว่ามันคือบรรยากาศ อืมมันคือบรรยากาศบางอย่างที่นะโมเมนต์ที่เราได้ทานอันนี้ด้วยกันเหมือนอย่างข้าวแกงกะหรี่เนี่ยมันเข้ามาอยู่ใน เป็นอาหารบ้านๆของครอบครัวเพราะว่าเออ เราบางทีทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติแต่ว่าพอวันนี้วันสำคัญอ้าว เมนูนี้มาอยู่บนโต๊ะอีกแล้วมันเป็นข้าวแกงกะหรี่กับ ไข่คนข้าวแกงกะหรี่กับไก่ทอดคือมันเปลี่ยน เมนูที่ควบคู่กับมันอะแต่ว่าความเป็นข้าวแกงกะหรี่เนี่ยมันเป็นเมนูที่อยู่ในความรู้สึกในใจหรือว่าความจดจำว่ามันอยู่บนโต๊ะแบบนี้ใส่ใส่จานนี้ในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาหารบ้านๆก็คือ อาหารที่ ที่ติดอยู่ที่ปลายลิ้นอะ ว่าแบบมันทำให้เรา เราจะนึกถึงรสชาติ รสชาติที่เราโตมา รสชาติที่มัน มันเคยทำให้เรารู้สึกสบายใจตอนที่เราเด็กๆหรือว่าตอนที่เรา อยู่กับความสุขในวันเก่าๆในวันที่เรา อยู่พร้อมหน้าอะไรอย่างเงี้ย